ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่40เนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ แอดก็ได้มาติดตามแนวทางของปู่40ให้พี่น้อง FC เนาะค่ะ ปู่40เพิ่นก็ได้ตัวแนวทางฝากพี่น้องแล้วเนาะค่ะ แอดก็เลยได้มามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อจะได้เอาแนวทางฝากพี่น้อง FC เพื่อจะได้เอาไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าปู่40จะมีแนวทางตัวเด็ดตัวดีฝากพี่น้อง FC ตัวใดเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ
ค่ะ
ชุดเต็ม
มันสิมีสองสูตรเฮี้ยงกันใช่ป่ะคันตัวนี้หลุดมันสิมาใส่ตัวนี้เห็นบ่
ค่ะ
นี่แหละ 5 5 2 5 3นี่ตัวนี้5
ค่ะ
2 5 3 8 2 8 3 9 2 9 3ไม่ต้องกลับมันเป็นหลักสิบอยู่แล้วนี่งวดนี้มันสิได้ตัวนี้เห็นบ่
ค่ะ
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 งวดก่อนมันเป็น5 5 8 9หลักสิบงวดนี้มันได้5
ค่ะ
6 7หลักสิบล่าง
ค่ะ
อืม
งวดที่22
อืม ค่ะ
ค่ะ
21ต่อเนื่อง
ค่ะ
นี่ละหลักสิบ
จ้ะ
นี่ตัวงวดที่30นี่มันหลุดนี่มันไปมันหนีขึ้นบนใน5เขาเด่น5นะ
ค่ะ
มันได้เป็น5 2 5 3แต่ว่า5 3เขาบ่ให้เขาเอา8 1มาอ้างไว้ซื่อเลย <laughs> ออกตัวเขาอ้าง
อื ม จ้ะ
นำไปพิจารณาดู
ค่ะ
จ้าปู
หาตัวเน้นครับโพด
<laughs>
เพิ่งก็เจ้าบอมันอยากเต็มตัวงวดที่ผ่านมา
ค่ะ
เลขฝันก็ซื้อบ่ได้ดอกบ่ปล่อยเลขฝัน
ค่ะ
ค่ะ
ปล่อยให้แตะพวกกัน <laughs> เจ้าเขา
อื
<laughs> เขาว่า
<laughs>
มค่ะ
50% เขาก็บ่อยากซื้อดอก
แม่นนี่แหละค่ะ
ตรงกับเลขดังให้เจ้า
จ้ะ
โอ้แต่ว่างวดนี้ปู่ฝันดีเนาะปู่ฝันได้ฮอดเลขแล้วค่ะงวดนี้
เมื่อสุดท้ายเมื่อเลขที่ออก
อืม
ได้เขาว่าเลขออก835มันมาเสียแต่35
อืม
53
ทั้งบนทั้งล่างกันเนาะปูเนาะ
โอ้เพิ่นฝันในตุ่งคักเนาะ
ค่ะ
835นี่
มันตรงกัน
นี่
อืม
นี่
835 เห็นไหม เนี่ย ปกตินี่3553สิบ่ซื้อ
ค่ะ
มันก็จะได้ซื้อจังซี่เห็นบ่3553
อืม
3553บินก็จะได้
ค่ะ
เห็นบ่ มึงดู โอ้
ซื้อตารางว่าซื้อบน
ตั้ง 280,000แล้วเนาะ
โอ้
50% นี่ได้280,000กันออกล่างเนี่ยกัน
ค่ะ
โอ
5335
ป้าขนาด 50%เลยเนาะ
้ค่ะ ได้280,000นี่คันแม่นว่าจ่ายเต็มก็
แม่น
คักจะได้เนาะ
500,000นะคะ
เขาเจ้าเอาบนให้เยอะแต่ว่าน่ะบ่เอา
ค่ะ
นั่นแหละมันพลาดตัวนั้นแหละ มันเป็นนักกรรมเขาว่า กรรมทางวาจาตัวนี้ล่ะ
อืม
ค่ะ
ปกติสิเป็น81มันว่าแต่ว่าเฮามันเลยตรงกับ5335นั่นมันได้เป็น
ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะ
ค่ะ
กันเฮาปล่อยตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าเฮาบ่ปล่อยเฮาปล่อย5281
อืมค่ะปู
ค่ะ
เอาตัวนี้ขึ้นมา มันเป็นเลขฝันมันซื่อดอกเลยเปลี่ยน81ออกมาเป็นเลขอะไร
ค่ะ
เขาเจ้าได้ว่าไรได้ผู้ละ4-5,000 คน เขาเจ้าซื้อ
อืม
เขาเจ้าบ่อยากเสียความฝันบันได
จ้า
เพิ่งเฮาก็บ่อยากบอก
โอ้ตัดเล่นก็เลยทั้งบนทั้งล่างเนาะปูเนาะ
มันบ่ตรงกับ52นะ
<laughs>
<laughs> เนาะ
ว่าตรงปูก็เลยว่าหายซ้ำบ่ค่ะ
ว่าให้ ไปหารุ่นเองนะ
เออ
เพิ่นเขาเจ้าก็เป็นเลขกันเขาเจ้า มันได้ขัดไปเบิด
ค่ะ
อืมค่ะ
เขาก็เล่นนั่งเบิ่งมันออกไปนี่ล่ะ วันนี้สงสัยสิแม่นล่างหรือมั้งหรือเป็นบนเนาะซั่นน่ะ เขาเจ้าบอกเลขที่ศูนย์เนาะ นี่ในนิมิตเด้แต่ว่าทักสิแม่นบ่แม่นแต่ว่าเขาก็รอเบิ่งกัน
อืมวันนี้บ่ค่ะปู
อืม
มันเป็นต้องงวดเนาะ
ค่ะ
อืม แต่ว่าเพิ่นมานิมิตบอกให้เนาะปูเนาะ
แม่น นี่สิแม่นคู่นี่ก็ได้บ่นี่
คู่ได้ค่ะ
นี่ล่ะข้างหน้ามันนี่ล่ะ
คุยข้างหน้าติปู
<laughs> นี่สิแม่นข้างหน้า
คู่ข้างนั้น
แต่ว่าบ่ทันได้เน้นหรอกเฮา
50 60 70นี่บ่ปู
แม่น
อืม
แม่นอาจารย์
สงสัยสิแม่นตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
น่ารุ่นงวดที่
อ๋อเพิ่นมาบอกนี่เลขมีติดศูนย์เนาะปูเนาะ
22
แสดงว่าต้องมีในสามคู่นี่แหละค่ะนี่ติดศูนย์
มันเป็น36งวดแล้วในล็อกไงมันมีมาละ
ค่ะ
ค่ะ
งวดที่36เฉพาะเด้ งวดที่36มันเฮามาเอาตัวนี้มาใส่
ค่ะ
หลัก10มันนี่ มันเป็นงวดที่22มันมาหลัก 10มันต่อเนื่อง
ค่ะ
มันก็เลยได้สถิติซ้ำนี้
ค่ะ
นี่แหละ งวดที่แล้วมันเป็นงวดที่21
อืมค่ะ
แต่ว่ามันสิมี5 5 8 9หลัก10นะเฮามาใส่2กับ3ซื่อ
ค่ะ
มันเลยได้6คู่ เฮาเพิ่นเลือกเน้น52เม็ดเดียว
ค่ะปู่
แต่มันก็เข้าต่อเนื่องเด้คันมันบ่หนีขึ้นบนมันเข้าคือเก่ามันเด้ เฮาเด่นหาอยู่แล้วนะวิ่ง5 เม็ดเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
โชคใส่ปีใหม่
ค่ะ
ตัวนี้งวดก่อนมันเป็น2กับ3มันเป็น2กับ3เฮาคือดื้อคือจังหยิบ ออกเก็บเขาดูได้
<laughs>
มันเป็นลำเบิงเราด้วยหรือว่า
อ่ะ
นี่งวดก่อนที่เป็น นี่งวดก่อนมันจะเป็น2กับ3เห็นบ่
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเฮา52 53ตัวนี้ล่ะ82 83 92 93งวดนี้มันสิเป็นจังซี่ มันเลยมาเข้ากันกับหลัก10เลยบ่เอา นี่ มันเลยมายิงใส่ซุมนี้เอาซุมนี้มายิงออก ซุม36งวดเนี่ย
ค่ะปู่
ค่ะ
นี่ล่ะ มันจะลงมาตัวนี้ เฮาบ่ทันได้วงนะ
ค่ะ
นี่ล่ะ คือแล้วจังเห็นปัจจุบันนี่ก็จะเห็นกระกรเลขออกนะ
อืมแม่นค่ะแม่น
ก็จะถือชุดนี้ล่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะปู่
มันก็จะถือชุดนี้ล่ะ
ชุดเต็มนะคะปู
ถ้ามันบ่ผิดเห็นบ่คันมันเดินต่อถือตามนี้ คือเก่าล่ะ
ค่ะ
งวดก่อนมันได้6คู่งวดนี้เพิ่นได้9
อืมค่ะ
เฮาตามเก่านะลางงวดก็ได้
ค่ะ
น้อยลางงวดได้หลาย
จ้า ค่ะ
ปูสิเน้นให้อีกมื้อใดค่ะ
พุ่นนะรอโค้งสุดท้าย
อืมค่ะ
<laughs> โค้งสุดท้ายนะคะนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เน้นซ้ำนั่นนึงก็ยังซื้อบ่ได้แล้วเนาะหาซื้อบ่ได้
จ้า
ขนาดเน้นบ่ถือยังซื้อยากอยู่52
ค่ะ
อันนี้ล่างไอ้ตัวนี้บน เดินดี เข้าเอาสูตรที่มันมานี่แหละ วันที่30
ค่ะ
จะมี4คู่ จะเป็นงวดที่
นมัสการค่ะ